คลิปนี้มาศึกษากฎหมายกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะนำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาอธิบายนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีอยู่ 6 บับนะครับ แต่ข้อกฎหมายที่จะนำอธิบายในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นบับที่ 6 ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมรดกนะฮะ คราวนี้เรื่องของมรดกเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่ามีประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยนะเยอะเยอะจริงๆนะฮะคราวนี้ที่บอกว่าเยอะเนี่ยนะถ้าเกิดเราดูโครงสร้างของ กฎหมายมรดกเนี่ยนะฮะ ก็จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดใครมีเทคนิคในการจำโครงให้ได้เนี่ยเราจะเห็นว่า ข้อกฎหมายมรดกเนี่ยนะก็จะมีเรียกว่าแบ่งออกเป็นลักษณะ นะฮะ เบ็ด บทเบ็ดเสร็จทั่วไปเนี่ยผมใช้คำว่าเบ็ดนะฮะ เบ็ด นะลักษณะ2ไปว่าด้วยเรื่องอะไรฮะเบ็ดธรรมนะฮะ ลักษณะ2นี่เป็นว่าด้วยเรื่องของสิทธิโดยธรรมในการรับมรดกเห็นไหมเบ็ดธรรมสิทธิโดยธรรมในการรับมรดกลักษณะ3ในนะฮะลักษณะ3เป็นเรื่องของพินัยกรรมนะฮะเบ็ดธรรมในเบ็ดธรรมในถ้าจำอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาที่เรามาศึกษากฎหมายเนี่ยนะ เราจะรู้แล้ววิธีการพอเขาแบ่งหมวดหมู่อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะทำให้เราเนี่ย มีวิธีการทำความเข้าใจไม่สับสนนะฮะ คือความสับสนของการตีความข้อกฎหมายเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายๆเลยถ้าเกิดเราจัดระบบจัดหมวดหมู่ของข้อกฎหมายไม่ดีพอนะฮะเบ็ดทำในก็คือนี่ฮะลักษณะ3พินัยกรรมเห็นไหมฮะเบ็ดทำในแล้วก็อีกลักษณะ4จัดก็คือ จัดก็คือจัดอะไรครับแน่นอนก็ต้องจัดการมรดกนะฮะ เบ็ดทำในนี่ลักษณะ4ฮะ จัดวิธีจัดการและปันทรัพย์มรดกเบ็ดทำในจัดแล้วลักษณะ5ลักษณะ5ก็คือจัดไม่ไม่นะแล้วก็ยุไม่ก็คือ มรดกที่ไม่มีผู้รับ มรดกที่ไม่มีผู้รับนี่ จะต้องทำยังไงจัดการยังไงนะเบ็ดทำในจัดไม่ อยู่ไหนไม่ บทบัญญัติที่เกี่ยวกับการไม่นะฮะเบ็ดทำในจัดไม่ยุก็คือเรื่องของอายุความ นี่ โอ้แบ่งมรดกแล้วยังไม่ถึงนี่ครับเปิดยากนะนี่ลักษณะ6อายุความนะแล้วลักษณะ5ที่บอกไม่อ่ะก็คือมรดกที่ไม่มีผู้รับเบ็ดทำในจัดไม่ยุเห็นไหมฮะเราได้โครงของกฎหมายมรดกแล้วใช่ไหม คือการศึกษากฎหมายเนี่ยเราต้องศึกษาคลุมเลยนะ เราต้องเหมือนกับเราอยู่ในอากาศอะใครที่อยู่บนเครื่องบินน่ะนะฮะตอนนี้เราไม่อาจจะไม่ต้องขึ้นเองอะใช้โดรนบินนะฮะเราก็จะเห็นว่าไอ้ภาคพื้นดินน่ะนะมันมีอะไรเหมือนกับการที่เราเนี่ยดูกฎหมายเนี่ยนะ เราดูคลุมเลยนะดูคลุมทั้งบับ6ให้หมดนะ พอดูคลุมทั้งบับ6ให้หมดเราจะรู้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหนบับ1อยู่ตรงนี้บับ2อยู่ตรงนี้บับ3 4 5 6เห็นไหมเบ็ดทำในจัดไม่ยุเอาเราได้แล้ว6เราได้ข้อกฎหมายที่เป็นเนื้อหาของข้อกฎหมายที่เราจะต้องทำความเข้าใจเห็นไหมและการทำความเข้าใจของเราเนี่ยมันก็จะต้องทำความเข้าใจให้เป็นระบบระเบียบมีเหตุมีผล เอาละครับในคลิปนี้นะผมก็จะนำนะข้อกฎหมายในเรื่องที่เกี่ยวกับวิธีจัดการและปันทรัพย์มรดก นะในลักษณะ4นะ ลักษณะ4เนี่ยเห็นไหมเราก็จะแบ่งออกเป็นหลายแบ่งออกเป็นหมวดหมู่อีกแล้ว หมวด1ผู้จัดการมรดก หมวดของผู้จัดการมรดกเนี่ยนะทำไมถึงจะต้องมีผู้จัดการมรดกด้วยครับ อ้าวถามได้ทำไมล่ะเหตุผลมันก็ต้องมีเหตุผลเนี่ยทายาทจัดการกันเองไม่ได้เหรอ ถ้าทายาทคนเดียวอ่ะคุณจัดการคุณไม่ต้องตั้งผู้จัดการหรอกครับคุณจัดการเองได้เลยยกเว้นแต่ว่าคุณมีเหตุขัดข้องนะเหตุขัดข้องที่จะต้องอาศัยผู้จัดการมรดกนะ ก็ต้องมาขอศาลตั้งอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นทายาทคนเดียวคุณจัดการเองได้เลยเห็นไหม เนี่ยทำไมถึงต้องมีผู้จัดการมรดก ที่มีผู้จัดการมรดกก็เพราะว่า มันมีเหตุขัดข้องไงแล้วผู้จัดการมรดกเนี่ย เป็นใครได้บ้างล่ะ ผู้จัดการมรดกมาจากไหน มาจากไหนเห็นไหม มาจากทายาทก็ได้เห็นไหมหรือไม่มาจากทายาทก็ได้เนี่ยตรงนี้แหละครับมันมีประเด็นว่าผู้จัดการมรดกมาจากคนที่เป็นทายาทหรือคนที่ไม่เป็นทายาทเอาแล้วผู้จัดการมรดกเนี่ยมาจากไหน มาจากเนี่ยฮะผู้จัดการมรดก1711มาตรา1711ผู้จัดการมรดกนั้นรวมตลอดทั้งบุคคลนะที่ตั้งขึ้นโดยพินัยกรรม หรือโดยคำสั่งศาลก็แปลว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยคนที่เป็นเจ้ามรดกเขาตั้งไว้แล้วไงฮะตั้งขึ้นโดยพินัยกรรมเห็นไหมผู้จัดการมรดกตั้งขึ้นโดยพินัยกรรม นะ ถ้ามีเหตุขัดข้องแน่นอนนะก็ต้องมาขอให้ศาลตั้งนะฮะ ขอให้ศาลตั้งผู้จัดการมรดกเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาของผู้จัดการมรดกก็คือมาจากที่ เจ้ามรดกเขาเป็นคนตั้ง กับ หรือโดยคำสั่งศาล ไอ้ที่เราร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยก็คือโดยคำสั่งศาลใช่ไหมหรือบางทีเนี่ย ผู้จัดการมรดกเจ้ามรดกเขาก็ตั้ง ผู้จัดการมรดกไว้แล้วอ่ะแต่เนื่องจากว่า ถึงแม้ว่าพินัยกรรมจะมีการตั้งผู้จัดการมรดกไว้ก็ตามแต่มันก็อาจจะเกิดเหตุขัดข้องได้ไงฮะ เหตุขัดข้องที่จะต้องขอให้ศาลตั้งซ้อนอีกทีนึง ตั้งตัวเขาเป็นผู้จัดการมรดกอีกทีนึงตามคำสั่งศาลนะตรงเนี้ย บางทีมัน มีความจำเป็นเนื่องจากว่า ทรัพย์สินของเจ้ามรดกเนี่ยนะ เขามันก็จะไปอยู่ตามบุคคลอื่นไงฮะ ทรัพย์สินถ้ามันไปอยู่กับบุคคลอื่นแต่มันเป็นมรดกไง เมื่อมันเป็นมรดกเนี่ยไอการไปติดตามนะการไปติดตามทรัพย์มรดกพวกนี้ บางทีคนที่เขาถือครองทรัพย์มรดกของเจ้ามรดกไว้เนี่ยเขาไม่เชื่อมั่น ในสิ่งที่คุณเอามาอ้างไงพินัยกรรมมันปลอมได้เยอะแยะไปหมดอะใช่ไหมแต่สิ่งที่มันน่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือคำสั่งศาลนะปลอดภัยมากเลยนะอย่างผมเป็นแบงค์เนี่ยนะผมเป็นผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งอย่างเงี้ยแล้ว ผมมีลูกค้าเนี่ยมาฝากเงินที่ผมไว้เนี่ยแล้วต่อมาลูกค้าคนนั้นตายเนี่ยนะกฎหมายบอกว่าแบงค์เนี่ยคุณห้ามส่งมอบเงินให้กับคนอื่นเลยนะคุณต้องระงับอายัดเงินไว้ก่อนเลยนะจนกว่าจะมีนะ คนที่เป็นทายาทมาจัดการนะแต่ครั้นี้พอแบงค์ระงับการทำธุรกรรมทางการเงินใช่ไหม คนที่เป็นทายาทก็จะมาติดต่อว่าเขาจะขอเบิกเงินของเจ้ามรดกแต่ปรากฏว่า แบงค์นี่เขาบอกเขาไม่เชื่อมั่นนะไม่เชื่อมั่นว่าคุณเป็นทายาทจริงหรือเปล่าเห็นไหมถึงแม้ว่าจะมีพินัยกรรมคุณเอาพินัยกรรมมากางให้กับเจ้าหน้าที่แบงค์ดูเจ้าหน้าที่แบงค์ว่าผมก็ไม่รู้จะเชื่อคุณไง เพราะว่ามันมีคดีความเยอะแยะไปหมดเลยว่าเนี่ยพินัยกรรมปลอมมั่งใช่ไหมแล้วคนอื่นเขารับรู้หรือเปล่าล่ะคนอื่นก็ไม่รู้รับรู้หรือเปล่าคุณมาคนเดียวแล้วคุณบอกคุณอ้างเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ย แล้วผมจะไปเชื่อคุณได้ยังไงล่ะครับขอความเห็นใจคุณไปขอให้ศาลตั้งผู้จัดการมรดกก่อนเถอะเห็นไหม เนี่ยก็เลยเป็นเหตุให้นะคดีความในเรื่องเกี่ยวกับการคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยมีความจำเป็นนะเพราะฉะนั้นบริการทางศาลเนี่ยคดีตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยก็จะอยู่ในระดับท็อปอะนะคดีในเรื่องของการตั้งผู้จัดการมรดกนะฮะ แต่ละวันแต่ละวันจะมีคดีที่มีการตั้งผู้จัดการมรดกเยอะไปหมดเลยลองไปดูฮะไปศาลไหนเนี่ยไปดูใบลอยอะนะหน้าศาลเนี่ยก็จะพบว่า โอ้คดีนี้บัลลังก์นี้พิจารณาคดีอะไรบ้างอ๋อก็จะ มีคดีตั้งผู้จัดการมรดกอย่างเงี้ยมันเป็นเหตุจำเป็นว่าที่คนที่เขาถือครองทรัพย์มรดกของคนตายไว้ของเจ้ามรดกไว้เนี่ยเขาไม่กล้าปล่อยฮะไม่กล้าปล่อยทรัพย์ไม่กล้าจดทะเบียนโอนให้อย่างเงี้ยเขาก็เลยนะเขาเลยเกี่ยงไงนะเกี่ยงไงเกี่ยงยังไงฮะเนี่ยเกี่ยงว่าเนี่ยการที่จะร้องขอให้ศาลตั้งผู้จัดการมรดกนะที่แม้แต่บางทีทายาทเองอ่ะจะต้องไปยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกมันจะมีเหตุที่จะขอให้ศาลตั้งผู้จัดการมรดกก็คือตาม1713อนุ2นะ เมื่อผู้จัดการมรดกก็คือผู้จัดการมรดกที่จ้างมรดกเขาตั้งอ่ะนะหรือกรณีที่เป็นทายาทนะที่ผู้จัดการไอ้ที่เจ้ามรดกเขาไม่ได้ตั้งผู้จัดการมรดกไว้อ่ะนะ ไม่สามารถ นะก็คือหรือไม่เต็มใจที่จะจัดการนะในไอ้ตรงนี้ฮะไอ้ตัวเหตุเนี่ย มีเหตุขัดข้องในการจัดการ เมื่อผู้จัดการมรดกถ้าเป็นผู้จัดการมรดกตามที่เจ้ามรดกเขาตั้งนะมีเหตุขัดข้อง หรือทายาท มีเหตุขัดข้องในการจัดการมรดกไอ้คำว่าในการจัดการมรดกก็คือการที่เอาเงินเอาทรัพย์มรดกมาการไปชำระหนี้ของกองมรดกการ รับทรัพย์มรดกการจดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกพวกนี้การแบ่งปันทรัพย์มรดกพวกนี้เป็นเรื่องของการจัดการ เมื่อเป็นเรื่องของการจัดการแล้วมันมีเหตุขัดข้องไงอย่างเช่น เราเป็นทายาทเราจะไปเบิกเงินจากแบงก์ในบัญชีของเจ้ามรดก เนี่ยในแบงก์เนี่ยผู้จัดการแบงก์ก็บอกว่าคุณไปขอให้ศาลตั้งผู้จัดการมรดกก่อนผมยังไม่จ่ายอ่ะ ก็แสดงว่าแบงก์มีเหตุขัดข้องในการจัดการเรามีเหตุขัดข้องในการจัดการเนื่องจากว่า ผู้จัดการแบงก์เนี่ยเขาไม่เชื่อมั่น ในหลักฐานในเอกสารที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้นเราพอเราไปยื่นคำร้องต่อศาลใช่ไหมศาลก็จะเป็นคนไต่สวนเนี่ย แล้วกระบวนการทางศาลเนี่ยก็จะเป็นการไต่สวนว่าคนที่มายื่นคำร้องเป็นทายาทไหมมีส่วนได้เสียไหม ถ้าไม่ใช่ทายาทไม่มีส่วนได้เสีย คำร้องของคุณจะถูกตีกลับทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นทายาทเนี่ยทายาทต้องเป็นทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกนะ ไม่ใช่ว่า กฎหมายบอกว่าเขียนไว้ทายาทมีต้อง6ชั้นนะเห็นไหมมี6อันดับอ่ะงั้นไปดูแบบแรกๆนะที่บอกว่าเนี่ย11629ใช่ไหมทายาทมีต้อง6ชั้นปรากฏว่ามีคดีหนึ่งนะฮะ ทายาทชั้นที่เป็นลุงฮะ ลุงไปยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก ปรากฏว่าไอ้มรดกรายนั้นน่ะยังมีผู้สืบสันดานอยู่เลย ก็คือคนที่เป็นลูกของเจ้ามรดกเขายังมีอยู่แต่ปรากฏว่าลุงไปขอยื่นนะไปขอยื่นตั้งผู้จัดการมรดกถามว่า ผ่านไหม ศาลให้ผ่านไหมคำร้องขึ้นศาลได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกจะต้องเป็นทายาทจะต้องมีส่วนได้เสียถ้าไม่ใช่ทายาทผู้มีส่วนได้เสียนะอย่างกรณีของเจ้ามรดกเขายัง มีผู้สืบสันดานอยู่เนี่ย และผู้สืบสันดานก็ยังไม่ขาดสายด้วยนะก็คือ คือลำดับของทายาทเนี่ย นะ อันดับเขาเรียกว่าคนที่ใกล้ชิดนะญาติที่ใกล้ชิดเนี่ยมันจะตัดญาติที่ห่าง ถ้าญาติที่ใกล้ชิดมีอยู่เช่นมีลูกอยู่เนี่ยพวกลุงป้าน้าอาคุณอย่าไม่ต้องมาเลยพวกคนที่เป็นพี่เป็นน้องร่วมบิดามารดาเดียวกันเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องเลยก็คือเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเป็นบุตรคือพูดง่ายๆว่า อันตั้งแต่อันดับ3เป็นต้นไปเนี่ยถ้ายังมีลูกนะคนนี้ถูกตัดหมดนะเห็นไหมก็ทำความเข้าใจตรงนี้นะแต่ว่าเอาละตรงนี้มันมีประเด็นข้อกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งนะ คือผู้จัดการมรดกเนี่ยเวลาที่มีการจัดการคืออันนี้ศาลตั้งเรียบร้อยนะเนี่ยขอให้ศาลตั้งรายละเอียดของข้อกฎหมายพวกนี้มันไม่น่าจะยุ่งยากนะคือถ้าเราเรียนอ่านทำความเข้าใจมันก็ไม่ยากหรอกนะแต่คราวนี้เนี่ยพออ่านทำความเข้าใจแล้วเนี่ย มันเกิดมีประเด็นปัญหา ข้อถกเถียงข้อทะเลาะกันเนี่ยมันมี มาตราอยู่มาตราหนึ่งนะ มาตรา 1722 เนี่ย มาตรา 1722 ผู้จัดการมรดกจะทำนิติกรรมใดๆนะซึ่งตนมีส่วนได้เสียเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกหาได้ไหม นะเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกหาได้ไหม คำว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกหาได้ไหมเนี่ยหมายความยังไงก็คือมันเป็นเรื่องของ conflict of interest นะมันเป็นการขัดกันซึ่งผลประโยชน์ไงในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการนะถ้าผู้จัดการมรดกไปทำนิติกรรมนะจะซื้อขายจะโอนจะแลกเปลี่ยนจะอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับทรัพย์มรดกเนี่ยนะฮะ ถ้าตนเองมีส่วนได้เสียเนี่ย นะเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกเนี่ยทำไม่ได้ถ้าทำไปนะนิติกรรมอันนั้นจะตกเป็นโมฆะ เมื่อนิติกรรมตกเป็นโมฆะเนี่ยนะแน่นอนนะผู้มีส่วนได้เสียก็จะต้องนะทำก็ต้องมีการฟ้องศาลว่าเนี่ยผู้จัดการมรดกทำไม่ถูกต้องนะเนี่ยกระทำการอย่างเงี้ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อนะกองมรดกนะอย่างเงี้ยนะ อันนี้นะอันนี้เป็นประเด็นเป็นหลักเลยว่าผู้จัดการมรดกจะทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกไม่ได้นิติกรรมทำนิติกรรมอันเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกไม่ได้ แต่ก็มีข้อยกเว้น เว้นแต่พินัยกรรมจะได้อนุญาตไว้เว้นแต่พินัยกรรมอนุญาตไว้นะอย่างเช่นบอกว่า พินัยกรรมของเจ้ามรดกรายนี้นะ เนี่ยพินัยกรรมอนุญาตให้ผู้จัดการมรดกกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกได้ไงเนี่ยกระทำการใดล่ะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกก็คืออะไรที่มันมีส่วนได้เสียผู้จัดการมีส่วนได้เสียเนี่ยโดยหลักเกณฑ์หลักการแล้วเนี่ยใครที่ทำหน้าที่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะแล้วตัวเองมีส่วนได้เสีย มีส่วนได้เสียกับกิจการนั้นๆนะกับเรื่องนั้นๆนะตัวเองจะต้องงดออกเสียงหนึ่งแหละนะตัวเองจะต้องไม่ไปกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อเรื่องนั้นต่อหน้าที่นั้น เห็นไหมอย่างแม้แต่ศาลเองนะ ถ้าศาลจะต้องพิจารณาคดีนะปรากฏว่าคู่ความเนี่ยมีคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นญาติของท่านนะฮะท่านจะต้องปลีกตัวออกเลยนะต้องปลีกวิเวกเลย <laughs> คือต้องยอมที่จะสละไม่มาตัดสินไม่รับหน้าที่ตัดสินคดีนั้นเพราะว่าท่าน อาจจะถูกตั้งข้อรังเกียจได้เพราะว่าท่านมีส่วนได้เสียไงฮะเห็นไหมหรือแม้แต่การเลือกตั้งเนี่ยเลือกตั้งตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เนี่ย คนที่เป็นมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งแต่ถ้าเกิดในที่ประชุมนั้นนะ จะต้องมีการเลือกตั้งเพื่อจะทำกิจการใดกิจการหนึ่งแต่ปรากฏว่าคนที่จะได้รับเลือกตั้งอ่ะคนหรือคนที่มีหน้าที่ในการเลือกตั้งคนไปทำหน้าที่เนี่ย แต่ปรากฏว่ามีส่วนได้เสียกับกิจการนั้นไอ้ตรงนั้นคนนั้นต้องงดออกเสียงถ้าไม่งดนั้นนั่นแปลว่าแสดงว่าเป็นการกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์แล้วอ่ะเอาแล้วนะคราวนี้มันมีปัญหาว่า ผู้จัดการมรดกเนี่ยนะที่จะกระทำนิติกรรมใดๆซึ่งมีส่วนได้เสียเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกเนี่ยตรงนี้ มีคดีอยู่คดีหนึ่งนะมีฎีกาล่าสุดเลยนะล่าสุดก็คือฎีกาที่นี่ครับ1653ปี67คำพิพากษาศาลฎีกานี่1653ปี67เนี่ย เป็นการตีความข้อกฎหมายตัวนี้เลยนะ1722เนี่ยนะฮะ คือในบทมันในคำพิพากษาศาลฎีกา1653นะทับ2567เนี่ยนะ คนที่ศึกษากฎหมายนะนักเรียนกฎหมายเนี่ยจะต้องดูเลยนะฮะ ถ้าเกิดจะต้องสอบวิชามรดกเนี่ยนะฮะ ตรงนี้อันนี้ค่อนข้างจะยากนะแต่ว่า อันนี้เป็น ฎีกาที่ตีความหลักกฎหมายนะตีความข้อกฎหมาย บทบัญญัติของปปพ.มาตรา1722 1722ก็คือตัวที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะ1722นี่นะ บทบัญญัติของมาตรา1722เนี่ย ที่ว่า ผู้จัดการมรดกจะทำนิติกรรมใดๆซึ่งตนมีส่วนได้เสียเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกหาได้ไม่ เว้นแต่พินัยกรรมจะอนุญาตไว้หรือได้รับอนุญาตจากศาล จะเห็นว่าเวลาที่เราจะวินิจฉัยข้อกฎหมายใดเนี่ยนะเราจะต้องวางหลักกฎหมาย แน่นอนหลักกฎหมายเนี่ยตามบทบัญญัติ1722เนี่ยเวลาเราเขียนเนี่ย ถ้าเราไม่จำนะไม่มีทางนะครับเราจะเขียนได้อย่างนี้นะก็คือ wording แต่ละคำแต่ละคำในข้อกฎหมายพวกนี้ นักกฎหมายที่เข้าใจ sense นะ sense ความรู้สึกเข้าใจสปิริตเข้าใจ หลักกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่เกี่ยงกับการท่องจำตรงนี้เลยนะ คือท่องจำเนี่ยทุกอย่างมันต้องจำไงต้องท่องจำไม่ใช่ว่าไอ้ที่บอกว่าเรียนแหละไม่ต้องเรียนแล้วไม่ต้องจำเป็นนกแก้วนกขุนทองอันนั้นไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับประเด็นนี้ ประเด็นของข้อกฎหมายคุณต้องจำเหมือนกับคุณต้องจำสูตรคูณเนี่ยแม้แต่สูตรคูณเนี่ยว่า ยังต้องจำเลยถ้าคุณไม่จำคุณจะ มาคิดเลขได้ไหมนะ2 1 2 2 2 4 2 3 6เนี่ยถ้าคุณไม่จำสูตรคูณคุณก็จำไม่ได้นะคราวนี้บทบัญญัติของกฎหมาย1722เนี่ยบัญญัติไว้อย่างนี้นะคราวนี้พอบอกว่าบัญญัติไว้อย่างนี้เนี่ย เวลาที่เอามาใช้ปรับใช้ข้อกฎหมายเนี่ยนะ มันมีประเด็นว่าเวลาที่ เกิดข้อพิพาทกันเนี่ย คราวนี้ มันเกิดข้อพิพาทยังไงในคดีนี้นะปรากฏว่า โจทก์มาฟ้องใครฮะฟ้องคนที่เป็นผู้จัดการมรดก นะคราวนี้พอมาฟ้องคนที่เป็นผู้จัดการมรดกและอ้างข้อกฎหมายอันนี้นะฮะ ถามว่าใครแพ้ใครชนะคดีนี้ฮะ นะ อย่างนี้นะก็ปรากฏว่าศาลวินิจฉัยประเด็นข้อกฎหมายตรงนี้นะฝ่ายโจทก์ก็บอกว่าผู้จัดการมรดก กระทำการอย่างเงี้ยกระทำการโอนทรัพย์มรดกเนี่ย ผู้จัดการมรดกเป็นจำเลยนะผู้จัดการมรดกเนี่ยเป็นจำเลยนะก็คือเป็นผู้จัดการมรดกของสอเสือตามคำสั่งศาลนะคราวนี้แหละการที่ศาลจะวินิจฉัยประเด็นข้อกฎหมายตรงนี้ ศาลก็จะวินิจฉัยว่า อันเนี้ย เรากำหนดไว้ก่อนว่าเป้าหมายก็คือ การกระทำของผู้จัดการมรดกรายเนี้ย ไม่ผิด ถ้าเรากำหนดว่าเนี่ยการกระทำอย่างเนี้ยไม่ผิดถึงแม้ว่าเขาจะไปโอนที่ดินนะโอนที่ดินมรดกให้แก่ตัวเองด้วยสินะในฐานะส่วนตัวใช่ไหมโอนที่ดินอันเป็นทรัพย์มรดกตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก โอนที่ดินอันเป็นทรัพย์มรดกมาเป็นของส่วนตัวนะมาเป็นโอนให้ตัวเองอะ แทนที่จะโอนให้ทายาทอื่นๆด้วยไม่เอาโอนให้ตัวเองคนเดียวอย่างเงี้ย ถามว่าผิดมาตรานี้ไหม คือการตั้งประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยคุณต้องตั้งประเด็นให้ถูกด้วยนะ ถ้าคุณตั้งประเด็นว่าเนี่ยการกระทำอย่างเงี้ยเป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกตามมาตรา 1722 ถ้าศาลฟังแล้วศาลวินิจฉัยว่า ผู้จัดการมรดกกระทำการนะกระทำนิติกรรมตรงนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกองมรดกเนี่ยอย่างเงี้ยนะศาลก็จะนะให้เพิกถอนนะแต่ว่ากรณีนี้นะไม่ให้เพิกถอนนะ เพราะว่าศาลมอง ศาลวินิจฉัยข้อกฎหมายอันนี้เป็นการตีความข้อกฎหมายนะว่าข้อกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการมรดกในประเด็นของ 1722เนี่ยนะ เป็นข้อกฎหมายก็จะบอกไว้อย่างนี้ว่าดูวินิจฉัยเลยนะ มาตรานี้นะ กรณีของผู้จัดการมรดกตามมาตรานี้เนี่ยนะเป็นกรณี ที่ใช้บังคับเฉพาะผู้จัดการมรดกที่มิได้เป็นทายาทเห็นไหมฮะ ทำไมศาลถึงตีความนะ บทบัญญัติของข้อกฎหมาย 1722เนี่ยนะว่าเป็นบทบัญญัติที่ใช้บังคับเฉพาะผู้จัดการมรดกที่มิได้เป็นทายาท คือจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการมรดกเนี่ยนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้ผู้จัดการมรดกก็ได้ทายาทจะจัดการกันเองได้เลย นะปรากฏว่าตัวจำเลยเนี่ยจำเลยที่1เขาก็เป็นทายาทด้วยไง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นทายาทด้วยและเขาเป็นผู้จัดการมรดกด้วยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยไอ้คำว่าผู้จัดการมรดกตรงนี้เนี่ย จึงต้องตีความว่า คนที่มาเป็นผู้จัดการมรดกตรงนี้จะต้องเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นทายาทไงฮะ เห็นไหมถ้าเขาเป็นทายาทด้วย มาตรานี้เอามาบังคับใช้กับ ผู้จัดการมรดกที่เป็นทายาทไม่ได้ครับเพราะอะไรก็อย่างที่ได้เรียนว่า ผู้จัดการมรดกเนี่ยนะฮะ กรณีของผู้จัดการมรดกตามมาตรา 1722 เนี่ย จะหมายถึงผู้จัดการมรดกที่ไม่ใช่ทายาทไงคือเราสามารถแต่งตั้งคนอื่นมาจัดการมรดกได้ไงนะแต่ว่า ไอ้คนอื่นที่จะมาแต่งตั้งผู้จัดการมรดกได้เนี่ยถ้าเขาเป็นทายาทมาตรานี้ไม่บังคับกับเขาถ้าเขาไม่ใช่ทายาทมาตรานี้บังคับได้เต็มร้อยเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือการเข้าใจหลักกฎหมาย ถ้าเราเข้าใจหลักกฎหมายตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเลยว่าทำไมศาลถึงวินิจฉัยว่าเป็นกรณีที่บังคับเฉพาะผู้จัดการมรดกที่ไม่ได้เป็นทายาท แต่สำหรับจำเลยที่1นอกจากจะเป็นผู้จัดการมรดกของสอเสือตามคำสั่งศาลด้วยนะ ยังเป็นหนึ่งในทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกของสอเสือด้วย การที่จำเลยที่1จดทะเบียนโอนที่ดินเฉพาะส่วนของสอเสือให้แก่ตนเองเป็นส่วนตัว ในฐานะที่จำเลยที่1เนี่ยเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกในที่ดินพิพาทด้วยเนี่ย จึงเป็นการกระทำไปตามอำนาจหน้าที่ของผู้จัดการมรดกที่มีอยู่ตามมาตรา 1719 โดยไม่จำต้องได้รับความยินยอมจากทายาทหรือได้รับอนุญาตจากศาลอีก จึงถือไม่ได้ว่า จำเลยที่1กระทำการอันเป็นปรปักษ์ต่อกองมรดกตามมาตรา 1722 อันจะมีผลให้นิติกรรมตกเป็นโมฆะตาม มาตรา 150 ตรงนี้แหละมันต้องมาทำความเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจประเด็นนี้นะเราจะบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นผู้จัดการมรดกคุณก็สามารถที่จะโอนทรัพย์มรดกของจ้างมรดกไปเป็นของตัวเองได้หมดเลยไม่ใช่ฮะ ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะว่ากรณีนี้1722เป็นการวินิจฉัยเป็นการตีความเฉพาะว่าผู้จัดการมรดกนะผู้จัดการมรดกคนนั้นนะถ้าเขาเป็นทายาทด้วย เราจะเอามาตรานี้มาใช้ในประเด็นนี้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่ทายาทสิฮะตรงนี้แหละครับเราในฐานะทายาทมาฟ้องนะผู้จัดการมรดกนะว่ากระทำการไม่ชอบอย่างเงี้ยนิติกรรมตรงนี้ตกเป็นโมฆะอย่างเงี้ยทำได้เอาแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย การที่ผู้จัดการมรดกซึ่งเป็นทายาทด้วยเนี่ย จะโอนทรัพย์สินของเจ้ามรดกมาเป็นของตนเองทั้งหมดเลยทำได้ไหม คำตอบคือต้องไปใช้ข้อกฎหมายอื่นนะฮะจะมาใช้ข้อกฎหมายนี้ไม่ได้ นะก็คือข้อกฎหมายเกี่ยวกับการ กำจัดข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเพิกถอนนิติกรรมในประเด็นอื่นนะในเรื่องอื่นนะเรื่องทุจริตเรื่องของการยักยอกทรัพย์มรดกอะไปตั้งประเด็นให้มันถูก ถ้าตั้งประเด็นถูกเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดการมรดกรายนั้นนะได้เพราะนั้นเวลาที่การเรียนกฎหมายเนี่ย มันจึงมีความสำคัญไงว่าการปรับใช้ข้อกฎหมายให้มันถูกต้องเนี่ยนะ มันจึง มีความสำคัญไงไม่งั้นเนี่ยเราไม่ต้องเรียนกฎหมายหรอกใช่ไหม ที่ต้องเรียนกฎหมายเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องมีการตีความข้อกฎหมายว่าข้อกฎหมายนี้นะเอามาใช้ในกรณีนี้นะข้อกฎหมายนี้เอามาใช้กรณีนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเมื่อเอามาใช้ผิดที่ผิดทางเนี่ยเห็นไหมมันก็ทำให้คนที่ใช้อ่ะนะแพ้คดีไงฮะการแพ้การชนะคดีเนี่ยมันอยู่ที่การศึกษาการทำความเข้าใจเอาแล้วถ้าถามว่าเอาแล้วทำไมถึงศาลวินิจฉัยอย่างนี้ล่ะที่วินิจฉัยอย่างนี้ก็เพราะว่า ไอ้คำว่าผู้จัดการมรดกตาม1722เนี่ยนะมันเป็นผู้จัดการมรดกที่ไม่ใช่ทายาทไงเพราะว่า ผู้จัดการมรดกเนี่ยสามารถที่จะแต่งตั้งจากคนที่ไม่ใช่ทายาทได้ก็คือศาลก็เป็นคนแต่งตั้งหรือพินัยกรรมระบุไว้โดยที่ว่าคนที่จะมาเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทายาทแต่ถ้าเกิดเขาเป็นทายาทแล้วอะ ถ้าเกิดเขาเป็นทายาทด้วยแน่นอนนะทายาทเขาก็มีสิทธิ์ได้รับมรดก มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์สินของเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีสิทธิ์นะ เขาก็สามารถที่จะจัดการโอนทรัพย์ตัวนั้นมาเป็นของเขาได้ถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขที่สามารถโอนได้ไงฮะแต่เนื่องจากว่าเขามีสถานะเป็นผู้จัดการมรดกด้วยไงนะเมื่อทายาทคนนั้นมีสถานะเป็นผู้จัดการมรดกด้วยเนี่ย เขาก็เลยมีสิทธิ์ที่จะโอนทรัพย์สินไปให้ใครก็ได้ ถ้าศาลไม่วินิจฉัยมาตรานี้อย่างนี้นะ ทุกเรื่องจะทำให้เกิดข้อพิพาทโต้แย้งได้มากๆเลยนะฮะ ถ้าดูจากตามนี้นะทำไมศาลต้องวินิจฉัยอย่างนี้ที่ต้องวินิจฉัยอย่างนี้ก็เพราะว่าการที่ผู้จัดการมรดกเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นทายาทด้วยนะแล้วเขาโอนอย่างนี้นะเขาก็จะผิดมาตรานี้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่เป็นทายาทแล้วเขามาทำอย่างนี้นะอย่างเงี้ยมาทำกันเลยอย่างเงี้ยนิติกรรมตรงนี้มันจะตกเป็นโมฆะนะเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะกระทำการอันเป็นปรปักษ์ต่อกองมรดกแต่ถ้าเกิดเขาเป็นทายาทด้วยเขามีสิทธิ์ เมื่อมีสิทธิ์เวลาที่เราจะใช้ข้อกฎหมายนี้บังคับกับผู้จัดการมรดกเราก็ต้องไปใช้ข้อกฎหมายอื่นนะอันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตนะฮะตาม คำพิพากษาศาลฎีกา1653ปี2567อันนี้ก็ล่าสุดเลยนะฮะตีความข้อกฎหมาย1722ในเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการมรดกนะนี่คือลักษณะ4นะเอาละครับแค่นี้ก่อน